บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ด ซอยเฉลิมพระเกียรติ รเก้า ซอย สิบห้า เขตประเวศกรุงเทพ ซึ่งพบว่ามีชื่อนางสาวจุรี เป็นเจ้าของบ้าน จุดนี้มีพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนำทีมเข้าตรวจค้นสำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้ตำรวจสอทได้ใช้ชื่อปฏิบัติการ ปิดตึกบัญชีม้าล่านายทุนกัมพูชา เบื้องหลังเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งศาลได้ออกหมายค้นและหมายจับ ทั้งหมด สิบเก้า เป้าหมาย ซึ่งหนึ่งในหมายจับมีชื่อนายก๊กอาน หรือว่านายก๊กอัน นายทุนชาวกัมพูชาในข้อหามีส่วนร่วม ในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติและฟอกเงินค่ะ ตำรวจเปิดเผยความเกี่ยวข้องของนางสาวจุรี เป็นลูกสาวนายก๊กอาน แต่มีบัตรประจำตัวคนไทย อยู่ระหว่างการตรวจสอบการได้มาค่ะ นอกจากนี้นายก๊กอานยังถือว่าเป็นนักการเมืองสำคัญกัมพูชาแล้วก็เป็นคนใกล้ชิดกับสมเด็จฮุนเซนด้วย พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสอทระบุว่าเป็นการขยายผลมาจากคดีคอลเซ็นเตอร์จำนวนมากที่คนไทยถูกหลอก เป้าหมายหลักนายก๊กอาน พบว่าเป็นเจ้าของอาคาร สี่ แห่งในปอยเปตที่เป็นฐานปฏิบัติการคอลเซ็นเตอร์ ทั้งคราวคาสิโน เกนติ้งคาสิโน ตึก สิบแปด ชั้น และตึก ยี่สิบห้า ชั้น ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวคนไทยไปเสียชีวิตค่ะ